เดี๋ยวจะเราวันนี้เราจะมาให้อินฮวาตัดผมนะครับ ตัดผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ไลฟ์สดเลย
야, 이거 너 섞는 거 좀 보여 주세
어,
ไม่มีขา
요.
아,
ตั้งกล้องใครมีขาตั้งกล้องไหม
아,
มีมี
어, I give for you
ฮะ
gift.
Oh, thank you gift. Wow,
어,
I don't have gift you know
yes, ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
어
그거 걸리면 혼날 것 같아.
โอ้ โอ้
พี่ว่า
ของแท้
yes
ว้าว
สีเกา
ว้าวมันเป็นการวางแผนที่แยบยลมาก ว้าว เดี๋ยวยังไม่ไลฟ์เลย
아 이거 만트라
아,
อ่า
อันนี้ของมินตา
มินตรา
어, 만 트라 give
มินตรา อ่า she go to uh ชนบท
어
อีสาน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่โพสต์อันนี้ก่อนนะ
어
Happy birthday เบิ้ลปทุมราชโอเคสวยสวย
이나 수고 진짜.
นี่ sister นี่พี่สาว
ออมา
아, 아니 야.
sister
아니라고. 나 피자 아니야.
อันนี้น้องสาว
อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นน้องสาวน่าจะเป็นพี่สาว
아니야. 내가 더 언니 같아. 언니보 다.
โอเคโอเค you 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 listen me.
Why?
I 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 speak แบบ uh, original original so แบบ my heart open heart open heart อ่า Oma so beautiful so young sister uh she look a sister and you look Oma you know
아 진짜 어이 가 나 완전 룩 엄마.
family family three people. Oma look young sister you know and you look so uh, Oma จุมา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดสีเก่า
เออโอเค อ่ะนี่คือกินใจกินใจอย่ามา
어, 엄마. 엄마.
Oma Oma what your name? What your name?
이름 김
ทำไมดูหน้าตาใกล้เคียงกันเลยเนาะ
블 링 블 링
ใช่เหมือนกันเลย
블 링이라고 해.
ห่างเขาห่างกันกี่ปีอะแม่ You how old are you? Seventy-six.
ไม่ถึง
What the? Why? 아, twenty-three.
สองยี่สิบสาม
อ่า Oma how old are you Oma?
이십 삼. 엄마 몇 살? 사시 어, 어 뭐야? 씨.
สี่สิบสี่ สี่สิบหกแล้วพี่สาว
สี่สิบหก
twenty-five.
ยี่สิบห้าอ๋อห่างกันประมาณสามปี
สองสองสองปี
อ๋อ
แล้วมีน้องสาวอีกคนนึงสิบเล็ก
น้องอ๋อนี่นี่น้องสาวเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
어.